การที่เราอยากเล่น Soldier ไม่ใช่เรื่องผิด Soldier มันเป็นตัวละครที่ปิด damage ยากแต่ถ้าเกิดฉันเก่งฉันก็ปิด damage ได้ ทีนี้เรามาดู fight เริ่มต้นถูกไหมเราเห็นแล้วว่า เมาก้าเนี่ย ยืนรับ damage แบบว่าค่อนข้างน่าเกลียดมากๆค่อนข้างน่าเกลียดมากๆคือเรายิงแบบสแปมได้เลยอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ไหม ให้คิดแบบนี้ว่า เมาก้าเนี่ย มันถึกอยู่แล้ว เราจะไปฆ่าเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ง่าย แต่เราสามารถต่อให้เขาเจ็บได้ซึ่งเราจะเห็นว่าเนี่ยคลิกซ้ายค้างโดนหัวเยอะมากแล้วมันทำให้เลือดเขาอะหายวูบไปเลย ทีนี้ เราสังเกตเห็นอะไร เราสังเกตเห็นว่าทีมเรากำลังเสีย space ซึ่ง ถ้าทีมเราเสีย space แบบเนี้ย ผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไรเราจะไม่ได้ยิงต่อให้แม่นขนาดไหนเราจะไม่ได้ยิงถูกไหมครับ เท่ากับว่า ตอนเนี้ย เฟิร์สนะเฟิร์สฟังนะตอนเนี้ยเฟิร์สจะต้องรู้แล้วว่าเตรียมเปลี่ยนตำแหน่ง เพราะพฤติกรรมเพื่อนเราอ่ะมันน่าเกลียดไป เฟิร์สเห็นไหมเพื่อนเราอ่ะค่อยๆเสีย space ทีละนิดทีละนิด มันเป็นสัญญาณแล้วว่าตอนเนี้ยเราต้องเตรียมทำให้ตัวเองอ่ะมีพื้นที่ในการยิงซึ่ง จริงๆมันก็ไม่ต้องเตรียมเยอะมากก็แค่ถอยออกมาให้ลึกกว่าเดิมแค่นี้เพื่อที่จะยิงสวนเพราะยังไงเมาก้ามาแน่ ถูกไหม ยังไงก็มาแน่เบรกไม่ได้หรอก เนี่ย แล้วเราก็ถอยมาแล้วพอเมาก้าพลาดลงไปข้างล่างเรายิงข้างบนเลยเพราะว่า ถ้าเมาก้าลงใส่ทีมเรามันจะอีกภาพหนึ่งแต่พอเมาก้าพลาดเราเลยลงโทษคนที่ตามเมาก้าทันที เนี่ยพอทีมเขาถอยปุ๊บ เรา ก็ยิงฟรีเลย เพราะนั้นไฟเนี่ยเราเล่นสวยอยู่แล้ว พี่เลยไม่ได้ติอะไรมาก เฟิร์สครับพี่ขอการบ้านเราข้อเดียว อาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่รู้ว่าเราทำให้พี่ได้ไหมพี่อยากให้ฝึกเราฝึก aim เรื่องกดคลิกซ้ายค้างแล้วลากเมาส์ในแกนแนวตั้ง ผสมแกน x ให้เก่งกว่านี้คือตอนนี้พี่ชอบตรงที่ว่าเราลากแกน x ค่อนข้างนิ่งแต่พอมีแกน y ผสมด้วยพี่รู้สึกว่าเรายังเขินค่อนข้างมากแบบว่าลากเฉียงเฉียงหรือลากเป็นคลื่นตาม หัวที่มันแบบว่า ไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงอะแต่เคลื่อนที่เป็นแบบ มีแนวตั้งผสมด้วย อะพี่รู้สึกว่าเรายังเขินๆเอมประเภทนี้อยู่ มันต้องฝึกใช้นิ้วดิ เราต้องฝึกใช้นิ้วอะเกลี่ยอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ใช้ข้อมือก็ได้แบบใช้ข้อมือแบบ เกลี่ยแต่พี่เชียร์ว่าให้ฝึกใช้นิ้วนะ แบบฝึกถ้าอยากใช้ข้อมือก็คือใช้ตรงเนี้ยกด แล้วก็ใช้ข้อมือแบบเก็บงานอย่างเงี้ย หรือใช้นิ้วอย่างเงี้ยเก็บงานอย่างนี้ก็ได้แล้วลองดูนะมัน พี่ว่ามันไปไกลกว่านี้ได้อะเรา มาคือกับแบบว่า จุดปลายของใกล้จะจุดปลายของเอมโอวัตแล้วนะ เหลือแค่เพิ่มเทคนิคเข้าไปอีกแค่นั้นเอง ไฟนี้มันเป็นความผิดพลาดของเพื่อนนะเพราะนั้นไม่ว่าอะไรกัน สวยมาก เอางี้ เฟิร์สต้องการอะไรจาก replay นี้พี่ถามก่อนเพราะว่า พี่รู้สึกว่า4 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าจะให้อะไรเราเพิ่ม นอกจากเรื่อง aim จริงๆ เพราะพี่ก็มั่นใจว่าเราก็เป็นนักเรียนหน้าห้องในระดับหนึ่งพี่เลยไม่ต้องสอนอะไรเราเยอะขนาดนั้น แต่คำถามคือพี่อยากรู้ว่าเราต้องการอะไรเพิ่มเท่านั้นเอง อ๋อโอเคก็คืออยากให้มั่นใจว่ายืนตำแหน่งดีหรือยังการตัดสินใจดีหรือยัง ดีกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะเน้น เหลาสิ่งที่มันคมอยู่แล้วให้มันแหลมกว่าเดิมแล้วกัน จังหวะนี้ออกได้เลย ออกได้เลยเพราะว่ามันเราไม่ควรอยู่นั้นอยู่แล้ว ตัด Reaper ได้ก่อนที่จะเกิดใหม่ ตำแหน่งไม่ค่อยดีคือมุมเนี่ยมันทำให้เรากดดันศัตรูไม่ได้อย่างน้อยกินพื้นที่ฝั่งซ้ายได้นะ เนี่ยมากินพื้นที่ฝั่งซ้ายยืนยิงฟรีถ้าเกิดมีคนแอบตรงนี้เราก็ตอดเข้าไป หรือไม่ก็ยืนยิงตรงนี้มันก็ดีอยู่แล้วไม่งั้นก็เดินอ้อมมานี่แล้วก็ตอดพวกนี้ก็ได้ลองหัดใช้ map บ้างสิ่งที่พี่รู้สึกว่าเราขาดเลยคือเราเดินตามเพื่อนเยอะไปครับ เราขาดการ crossfire ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เดินตามหลังเยอะ
I've got you in my sights.
อย่างอันเนี้ยคือมันเร่งจังหวะเกินไปอ่ะ
I've got you in my sights.
จริงๆจังหวะเนี้ยออกมาแล้วยิงปกติยังได้เลยไม่ต้องใช้ ulti แล้วระวังคนที่อยู่ตรงเนี้ยที่อยู่ใกล้อ่ะคือดูนี่ดิ สิ่งที่มันแย่ไฟนี้คืออะไรรู้ป่ะดูนี่นะ
Affirmative.
เราเห็น Reaper ถูกไหม Reaper ลงไปข้างล่างเราเดินมาปุ๊บ
I've got you in my sights.
เรายังไม่มีข้อมูลในหน้าจอเลยอะแต่เราแบบ ตัดสินใจแล้วอะสิ่งที่เฟิร์สจะต้องตัดสินใจตอนเนี้ยคือการ support เวนเจอร์ครับ เพราะเวนเจอร์ตัดสินใจเดินเกม เพราะนั้นแปลว่าหน้าที่ของเราคือ support เวนเจอร์ก็พอแล้วเราไม่ต้องทำแบบ ทำใหญ่ตามเขาอะ เราก็เลยหลุดโฟกัสไปเลยเพราะว่าพอเราโฟกัสเปิด ulti ปุ๊บอะตาเราอะมันไม่ได้เก็บข้อมูลเท่าไหร่
If I'm still standing, I'm still fighting.
ก่อนจะตัดสินใจเล่นนะแบบว่าอย่า blind อย่าตัดสินใจด้วยการหลับตาแล้วตัดสินใจอะ อย่างเมื่อกี้มันเหมือนหลับตาตัดสินใจเพราะว่าเรายังไม่เห็นข้อมูลเลยว่าศัตรูอยู่ตรงไหนเราจะต้องไล่ใครก่อนถูกไหม มันดูรีบไปหน่อยครับ
Let the Kitsune guide you. 私がついてる。
ulti ไม่ค่อยแข็งนะการใช้ ulti ไม่ค่อยแข็ง การ support เพื่อนยังมีปัญหาด้วยจริงๆแล้วเราควรที่จะแบบ ถ้าเห็นว่าเพื่อนเดินเกมเราเน้น support ได้ ไม่ต้องแบบเล่นใหญ่ขนาดนั้น A6 ยังจำเป็นต้องมี Mercy อยู่ไหมไม่จำเป็นครับ แต่แค่ต้องยิงคลิกซ้ายค้างให้โดนหัว ประมาณ 50-60% ของนัดกำลังดี มีปัญหาเรื่อง precise จริงด้วย ฝึกใช้นิ้วนะเฟิร์สฝึกใช้นิ้ว นิ้วเราไม่ค่อยยังไม่ค่อยนิ้ว aim เรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฟาร่าจะเป็น meta ใน stadium ไหมผมขอยืนยันว่าฟาร่าสายแท้งเป็นแน่นอนไอสายที่ผมเล่นอะที่ยิง direct hit แล้วเลือดเด้ง101ตลอดเวลา ผมมั่นใจ ถึกโคตร
Never leave a teammate behind.
รู้สึกว่ามีปัญหาตรงนี้ เหมือนกันไม่รู้จะแก้ยังไง พี่มี exercise ให้เดี๋ยวจบ replay นี้เดี๋ยวเข้าแว็กต้ากัน ไม่ยากไม่ยาก
Everyone.
เราสามารถจำลองเหตุการณ์นี้ได้ว่าเราจะทำยังไงให้เรานิ้วเราแข็งแรงขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เฟิร์สขาดเลยคือการเดิน map คือตอนนี้เราเล่น Soldier แบบอยู่หลังสุดแล้วยิงเสริมถูกไหม แต่ว่า มันไม่มี moment แบบแยกเล่นเลย ในหลายๆจังหวะ มันเลยทำให้ศัตรูอ่ะรู้ว่าเราจะอยู่ที่ไหน แล้วเขาอ่ะไม่ค่อย worry เราเท่าไหร่ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าแท้งอยู่ตรงไหนเราอยู่ข้างหลังเขาตรงนั้น มันดูแบบ predict เขาเรียกอะไรมันคาดเดาง่ายอ่ะ มันคาดเดาง่าย แล้วลองสังเกตนะตาเนี่ย แท้งเราชอบเล่นในจุดที่เราช่วยยิงไม่ได้แต่เรากลับไม่วิ่งไปหาจุด ที่ลักไก่ ช่วยแท้งยิง
Still got some fight in me. Heat check. Affirmative.
เนี่ยอย่างเงี้ย
Who needs them?
เฟิร์สดูเฟิร์ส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 ฟูดเฟิร์ส ทุยเฟิร์สดู สิ่งที่เราเห็นในหน้าจอเนี่ย ซ้ายโล่งแต่เฟิร์สไม่ใช้ ถูกไหม แสดงว่า replay เนี้ย การตัดสินใจของเรามีปัญหาอยู่ข้อหนึ่ง พื้นที่ที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้เราไม่เข้าใจ ช่องโหว่เบลเลอร์เลย มันช้าเกินไปอ่ะ เห็นไหม คือมันใช้เร็วกว่านี้ได้ แต่กว่าจะใช้ก็คือแบบจบไปแล้วอ่ะไฟจบไปแล้ว ตรงนี้ผมคิดว่าแท้งหลุดมาผมยิงแผงหลังให้เล่นไม่ได้แต่มันแย่ใช่ไหมพี่ ไม่แย่แต่จุดที่เรายืนเพื่อกดแผงหลังเขาอะ fall off มันสูงไปครับ เฟิร์สไม่รู้สึกเหรอตอนที่เฟิร์สยืนตรงเนี้ยแล้วอู่ย่างอยู่ตรงเนี้ย เรายิงเขาเลือดเราไม่ลดเลยทั้งที่เราไม่ได้ยิงแบบกระจอกขนาดนั้นอะ aim เรามีอะ แต่ damage มันไม่ลดเลยเพราะมันไกลไปครับ fall off damage มันสูง
The bones.
เพราะนั้นการบ้านที่พี่อยากให้เราฝึกจะมีเรื่อง ปรับตำแหน่งให้ fall off เราอะต่ำกว่านี้นิดนึง นะครับ แล้วก็พยายามใช้พื้นที่ที่ศัตรู อนุญาตให้เราใช้อะมากกว่านี้นิดนึง นะ พี่รู้สึกว่าเรา strict กับการยืนหลัง ยืนแบบเขาเลยยืน support มากไป ทั้งที่ comp เราเป็น comp Hazard Reaper พี่คิดว่าเราอาจจะต้องเดินมากกว่านี้ ลด Input lag วาโลตั้งเหมือน Overwatch ไหม เหมือน
Join me.
เปิด G-Sync เปิด V-Sync Fast เปิด Reflex แบบ Boost FPS FPS ไม่ต้องล็อกก็ได้ แต่ถ้าอยากล็อกต้องปิด Reflex แล้วก็เปิด Low Latency Mode ใน NVIDIA Control Panel
Let the Kitsune guide you. I'm here. Last chance. No pressure.
Biotics deployed.
เห็นไหม ปัญหาวนลูปอยู่ที่เดิมกลับมาแล้ว ทีมเราบีบให้ศัตรูถอยแบบ ไกลมาก แต่ว่าเราอะ ไม่เดินไปอยู่ในตำแหน่งที่สามารถ pressure ศัตรูอะ ให้มันแบบ เท่ากับเพื่อนอะ แล้วมันทำให้ damage เราอะมันน้อยเกิน เราเป็นคนเล่นค่อนข้าง safe อะเหมือนพี่กำลังดูตัวเองเล่น Overwatch ค่อนข้างประมาณนั้นเลยนะ มันรู้สึกแบบว่า เราอนุญาตให้ศัตรูเดินสะดวกมากเกินไปอะในฐานะ DPS อันนี้อ้อมซ้ายดีกว่าใช่ไหมครับใช่ครับ เนี่ยจังหวะนี้อย่างเงี้ยโอเคเลยอย่างเงี้ยคือพี่ปลื้มมากเลย เรา match การเดินอะ และระยะให้กดดันศัตรูใน point ได้แล้ว match จังหวะกับแท้งเราอะ และจังหวะเนี้ยคือจังหวะที่เราอะทำให้ทีมอะได้เปรียบในจังหวะที่กำลังจะเสียพื้นที่เลย เนี่ยเฟิร์สขาดเรื่องเนี้ย ขาดเรื่องนี้จริงๆนะ พี่ว่า fight เนี่ยคือ fight ที่ทำให้พี่เห็นว่าเราทำได้ แต่เราแค่ยังไม่เข้าใจว่าควรทำเมื่อไหร่แค่นั้นเอง เนี่ย fight นี้เล่นดีมากเลยนะ fight นี้คือแบบแบกชิบหายเลย ทั้ง replay เนี่ยพี่อยากให้ดูแบบตัวอย่างเนี่ย ว่าเราทำได้อะถูกต้องอะคือประมาณไหน fight นี้เลย ต้องเปิด VSync ไหมต้องไปตั้งVSync Fast ใน NVIDIA ไอ NVIDIA Control Panel เข้าไปใน Control Panel NVIDIA ใช่เลื่อนลงมา Vertical Sync มันจะมีคำว่า Fast อะให้ตั้งว่า Fast แต่ในเกมไม่ต้องเปิด เปิดแค่ใน Control Panel พอ คือ พี่เห็นด้วยกับเวกทิสอยู่ข้อหนึ่ง First เป็นคนที่เล่น Soldier จังหวะที่ฝั่งตรงข้ามดันเข้ามาเล่นดีมากเลยนะ รู้ว่าตัวเองต้องยืนตรงไหนเวลาโดนดัน แต่เวลาเป็นฝ่ายดันเออใช่ scope นี้กัน เรา มีปัญหาเรื่อง จังหวะที่ทีมเราเป็นฝ่ายดัน หรือเราต้องเป็นฝ่ายดันเขาเรายืนไกลไป หรือเราไม่รู้ว่าจะยืนตรงไหนเพื่อให้แบบดันให้ศัตรูเดินเข้ามายาก แต่พอเป็นฝ่ายแต่ทีมเราเสียเปรียบปุ๊บอะเราหามุมยิงดี เรารู้ว่าต้องยืนตรงไหน ต้องรับตรงไหนอะเราทำได้ดี มันแปลกมากเลยนะกลายเป็นว่าเราเหมือนเราเป็นคนที่เล่นรับได้ดีเกินไปแต่รุกมีปัญหา เนี่ยอย่างเงี้ย Reaper warp เข้ามาเรายิงกดได้ อย่างเงี้ยไกลไป ถูกไหมมันไม่มี damage เนี่ยอย่างเงี้ยเรารู้แล้ว Reaper ตายแปลว่าทีมเราต้องเป็นฝ่ายดัน ขาเราแข็งเหมือนเดิม เดินแล้ว โอเค ดีมาก ดีมาก ดันในที่สุดก็ดันแล้ว คือรอมาสักพักแล้วว่าจะมีสัก moment หนึ่งไหม replay เนี้ยที่แบบ เราตัดสินใจที่จะดัน ในให้มันแบบว่า match กับความแบบ โฮตำแหน่งของเพื่อนเราอะ คนเซิร์ฟเกาหลีคนเล่นเยอะไหมถ้าเรา rank Diamond ขึ้นไปแล้วเราประสบปัญหาหาห้องนานเซิร์ฟเกาหลีตอบโจทย์เราแน่นอนครับ
I've got you in my sights.
ผมหาห้องแบบ3นาที5นาทีตลอด rank top 500แบบตั้งแต่ Master ถึง top 500อ่ะ ไม่ต้องกลัวหาห้องนานเลย เพราะว่าโซนบ้านเราเนี่ยญี่ปุ่นเกาหลีเล่นเยอะสุด หมายถึงเอเชียด้วยกันนะครับเกาหลีญี่ปุ่นเล่นเยอะสุด แก้เรื่องนี้แหละแก้เรื่องจังหวะดันอะที่พี่รู้สึกว่ามันขาดจริงๆนะ กลัวตัดสินใจ timing เรื่องดันไม่ดี งั้นพี่แก้ใหม่ พี่อยากให้เรา ดันไปเลย แล้ว shape ค่อยๆเหลา timing ตัวเองให้มันคมขึ้น แต่ปัญหาของเราคือเราเลือกที่จะไม่ดันเลยมันก็เลยทู่อยู่อย่างนั้นอะ มันไม่คมขึ้นอะ มันไม่มีทางดีขึ้นเลยเพราะว่าเราเลือกที่จะไม่ดันแล้วเราค่อยๆแบบขัดให้มันสวยขึ้นอะ พี่อยากให้เราดันแม้ว่ามันจะเร็วไปหรือช้าไปอะแล้วค่อยทำให้มันแบบแหลมขึ้นเรื่อยๆให้มันคมขึ้นเรื่อยๆจะดีกว่านะ